ผมพลตำรวจตรีไพศาล ลือสมบูรณ์นะฮะรองผู้การภาคสามมันเป็นโฆษกตำรวจภูธรภาคสาม ผมกำลังพูดคุยอยู่กับท่านผู้กำกับสถานีภูธรปักธงชัยครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกชนะกวีขาวฉลาดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยครับผม เป็นผู้ป่วยโควิดลำดับที่แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ซี ที สามสิบครับ ของจังหวัดนครราชสีมา
<laughs> เอาผู้
ครับผม
ผู้กำกับฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อไหร่ครับ
ฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแล้วก็ มาฉีดเข็มที่สองวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาครับผมแล้วก็ ไปสัมผัสกับผู้ป่วยช่วง สิบแปด นาฬิกาหลังจากที่ ฉีดเข็มที่สองเสร็จก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อครับ
อ่าครับผม แล้วก็เดี๋ยวพอฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งและเข็มสองเนี่ยหลังฉีดมีอาการยังไงบ้างครับ
เข็มแรกเนี่ยฉีด ไม่มีผลข้างเคียงครับก็ปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเลยครับไม่มีปวดเมื่อยไม่มีเจ็บคอไม่มีอะไรทั้งนั้นครับปกติแล้วก็นอนหลับดีด้วย ครับ
<laughs> แข็งแรงดีเหมือนเดิม
แข็งแรงดีครับ เข็มเข็มสองก็เช่นกันครับไม่ไม่มีผลข้างเคียงก็เหมือนกับเข็มแรกครับก็ออกกำลังกายได้ตามปกติทานอาหารได้ตามปกติลิ้มรับรสได้ตามปกติครับ
<laughs> อ่าฮะฮะแล้วเอ่อ
ผม
มารู้ว่าได้รับเชื้อโควิดนี่เมื่อไหร่ครับและมันเป็นยังไงฮะ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับก็เวลา เก้านาฬิกาฉีดเสร็จแล้วก็ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยผมไปสัมผัสกับผู้ป่วย ที่ติดโควิด เขาโทรมาบอกว่า ผู้กำกับป่วยเขาเป็นโควิดนะ
ครับ
ฉะนั้นเราต้องไปตรวจกันละอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมาขอพบหมอแล้วก็ตรวจครับแล้วก็ปรากฏว่าผมมีเชื้อโควิดในร่างกายครับก็ ผมก็ในในระหว่างที่มีเชื้อโควิดผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรเอ๊ะผมก็ถามหมอเอ๊ะทำไมผมไม่เห็นมีอะไรเลยล่ะ
ฮะ
ไม่เห็นปวดเมื่อยไม่เห็นอะไรเลย
ฮะ ยังรับรถดี
ก็หมอบอก ครับ
ยังรับรถดี
หมอบอกว่าไม่ไม่ไม่ปวดเมื่อยไม่มีผลก็อะไรต่างๆก็ต้องมานอนที่โรงพยาบาลก่อน ครับก็นี่ครับผมเลยเชื่อด้วยตัวเองว่าเหตุที่ผมไม่มีปฏิกิริยาของโรคโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บคอน้ำมูกหรือปวดเมื่อยหรือว่าเหนื่อยหอบปวดศีรษะหรือเจ็บคออะไรก็แล้วแต่ผมไม่มีอาการเหล่านี้เป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่หนึ่งครับที่ทำให้ผมมีสุขภาพร่างกายแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ ไม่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 ป่วยตามอาการที่ โควิดเป็นออกครับ
ครับแล้วตอนขณะเนี้ยขณะนี้มีอาการยังไงบ้างครับขณะเนี้ย
โอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับนี่ผมที่ในในระหว่างวิดีโอคอลก่อนที่ท่านรองจะวิดีโอคอลมาเนี่ยผมวิดพื้นแล้วผมก็ซิทอัพเหงื่อแตกพลั่กเลยเพราะว่าเขาให้มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็หนึ่งนอนสองออกกำลังกายสามอ่านธรรมะและก็กิน ครับก็แค่นี้ครับก็ปกติดีครับไม่มีอะไรเลยครับ
ยังยังเป็นห่วงพี่น้องประชาชนปักธงชัยเหมือนเดิม
ยังเป็นห่วงเหมือนเดิมครับ
เออแล้วเอ่อ คิดว่าที่พูดมาก็คือว่าเชื่อว่าอาการที่มันจากหนักเป็นเบาเนี่ยมีผลจากการฉีดวัคซีนนะ ถูกไหม
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
นะฮะ
โดยโดยหลักแล้วเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวสารแล้วก็ศึกษา ศึกษาจาก หนังสือเนี่ย คนไหนที่ติดโควิดมันต้องมีอาการออก
อืม
ไม่ป่วยก็ต้องมีปวดเมื่อยบ้างหละหรือว่าต้องมีน้ำมูกหรือว่าต้องมีเจ็บคอมีไอมีอะไรบ้างหละ มีผื่นมีคันครับถึงถึงจะมาบอกให้หมอตรวจได้ไอ้อย่างผมเนี่ยที่บอกให้หมอตรวจได้เพราะว่า เราไปสัมผัสเชื้อมาหมอก็เลยตรวจให้
อืม อืม
ก็ ผมว่า ฉีดเข็มแรกสำหรับตัวผมนะวัคซีนเอาอยู่ครับสำหรับตัวผมที่มี ร่างกายก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองแข็งแรงมากครับแต่ว่าผมว่าก็ก็พอสมควรครับก็ไม่เจ็บป่วยไม่มีโรคประจำตัวครับผมว่าแรกน่าจะเอาอยู่นะครับแต่สำหรับที่เจ็บป่วยก็เข็มที่สองก็อาจจะจะไหวครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวคำคำถามสุดท้ายครับก็อยากจะให้ท่านผู้กำกับฝากถึงตำรวจแล้วกันนะฮะเฉพาะตำรวจเกี่ยวกับความคิดทัศนค